มาโอเคถ้างั้น เอฟ วัน มาเลยดีกว่า มาครับมาพูดถึง ฟอร์มูล่าวัน ในสุดสัปดาห์นี้กันบ้างครับ ก็จะพาทุกท่านไปที่ เม็กซิโกครับ เม็กซิโกซิตี้ครับก็เป็นสนามที่ต้องบอกว่า เป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลเลยก็ว่าได้ครับฟอร์มูล่าวันสนามเนี่ยหลายคนจับจ้องไปที่ ลูอิส แฮมิลตันแล้วก็ ทางด้านของแม็กซ์ เวอร์สแท็พเพ่นเพราะว่าแน่นอนคู่นี้เนี่ยลุ้นแชมป์โลกกันอยู่ ดังนั้น การแข่งขันในฤดูกาลนี้เนี่ยมันมันบ่งบอกหลายๆอย่างครับแล้วก็เกมที่ เม็กซิโกเนี่ย จุดเปลี่ยนในรอบแรกในโค้งแรกครับของออโตโดโมเฮอร์มานอสโรดิเกส ก็ทำให้หลายๆคนเสียหายครับ ถึงแม้ว่าจะมีนักบิดนักเตะโอขออภัยครับถึงแม้ว่าจะมีนักขับที่จะต้องออกจากการแข่งขันไปแต่ว่าคนที่เสียหายสุดๆก็ไม่ใช่ใครนะนั่นก็คือ teammate ของวอลเตอรี่บอตตานั่นเองครับ เอาล่ะทีนี้มาไล่ดูครับเจ็ดสิบเอ็ดรอบสนามครับที่นี่ครับเม็กซิโกซิตี้กลางปี ภาพนี่แบบโอ้โห โหดมากครับตรงเนี้ยเป็นเป็นจุดที่ใช้เรียกว่า The Stadium นะครับ มันเคยเป็นสนามเบสบอลอะนะครับแล้วเขาก็ ดัดแปลงแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบมาเป็นตรงเนี้ยครับ ฟอร์มูล่าวันแล้วเป็นโค้งชีเคนที่ ต้องบอกว่ามันเป็น หนึ่งในไฮไลท์เลยแหละครับเป็นไฮไลท์สำคัญของสนามแห่งนี้เลยอะนะครับก่อนการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นครับคู่นี้ได้ออกตัวจาก grid แถวหน้าครับ วอลเตอรี่บอตตัสครับและก็ แชมป์โลกเจ็ดสมัยลูอิสแฮมิลตันจากเมอร์เซเดสครับหลายคนบอกว่าเอ่อถ้าคู่นี้ออกตัวจาก grid แถวหน้าเนี่ยโอกาสที่จะ dominate race มีสูงมาก นะครับโอกาสที่จะ dominate race แต่ ในจังหวะออกตัวเดี๋ยวเราค่อยไปพูดคุยกันครับ นี่ครับนี่คือแผนการ แผนการทำ pit นะครับก็อันแรกข้างบนเนี่ยก็จะเป็น แผนสำหรับการทำหนึ่ง pit นะครับหนึ่ง pit ก็เริ่มต้นด้วยยาง medium ครับ yellow medium ก็คือ ซี สาม ก็คำนวณไว้ที่ ยี่สิบสอง รอบที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบสอง ครับอยู่ที่ใครว่าจะ nurse ยางหรือว่าดูแลยางได้ได้หลายรอบแค่ไหนครับหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนยาง hard ออกมาครับ one stopper และอีก stop หนึ่งครับ one stopper ครับก็ แผนสำหรับนักขับที่เลือกใช้ยาง hard ตั้งแต่ช่วงออกตัวครับก็คาดว่าจะลากยาวไปถึงรอบที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เลยทีเดียว แล้วก็ช่วงท้ายเปลี่ยนใช้ soft ครับ ก็แผนออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า นักขับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลุ่มหน้าเริ่มต้นด้วยยาง medium มันเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ one stop กันแทบทั้งหมดนะครับ มีบางกลุ่มเท่านั้นครับที่ใช้สอง stop แล้วก็คนที่เข้า pit เยอะสุดก็คือวอลเตอรี่บอตตาสเข้าไปสี่ pit เลยอ่ะ แล้วแผนที่สามครับ แผนที่สามเนี่ยก็คือจะเริ่มต้นด้วย soft อ่าเริ่มต้นด้วย medium ครับ ซี สาม ซี สาม เสร็จปุ๊บ undercut เลยครับ เข้ามาเร็วก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ยาง hard ออกไป hard ออกไปเสร็จปุ๊บ ก็ undercut อีกรอบนึง ใช้ medium แล้วก็ ใส่ยางที่เป็นยาง medium ออกไปต่อนะครับ ฮะ soft เอ่อ medium hard medium ครับ มันคือแผน สามแผนที่เราได้เห็นครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ที่เห็นกันเนี่ยก็ เป็นการทำ pit stop เดียวงั้นครับ มาดูจังหวะออกตัว ออกตัวมีอะไรแปลกๆให้เห็นเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นที่คาดการณ์กันไว้ว่า เอ่อวอลเตอรี่บอตตัสเองเนี่ยขับไม่เป็นตัวเองเลยครับ คือ จังหวะออกตัวปุ๊บสนามแห่งนี้ทางตรงมันยาวมากนะครับ แล้วก็ช่วงปลายโค้งเนี่ยมันจะสามารถที่จะปลายทางตรงครับจะสามารถที่จะใช้ slipstream ดูดแล้วก็ฉีกออกมาได้ ดังนั้น ดังนั้นเนี่ยวอลเตอรี่บอตตัสเองถ้าเกิดจะเป็นไปตามแผนในการออกตัวนะเขาต้องปิดแม็กซ์เวอร์แทปเพนให้ได้แล้วก็ให้ลูอิสแฮมิลตันขึ้นไปครับหากเป็น team order จริงๆครับแต่ว่าในการแข่งขันปุ๊บออกตัวมา กลับกลายเป็นว่า บอตตัสครับ ไปเบียดเบี่ยงเข้าในเพื่อทำลายจังหวะ ลูอิสแฮมิลตันแทนที่จะปิดลายเข้ามาทางด้านซ้ายออกมาทางด้านซ้ายครับเพื่อไม่ให้เวอร์สแทปเพนนั้นดูดขึ้นมาได้ครับ นี่ครับจังหวะต่อเนื่อง พอพ้นเส้นสตาร์ทออกมาครับตรงนี้ยังตีคู่มากับลูอิสแฮมิลตันอยู่นะ ปึ๊บ นี่ครับจังหวะนี้แม็กซ์เริ่มฉีกมาแล้วแล้วกลายเป็นว่า เอ่อ บอตตัสเนี่ยเขาโยกเข้าในจึกหนึ่งครับพอโยกเข้าในจึกหนึ่งปุ๊บโดนแม็กซ์ฉีกออกมาเลยครับฉีกออกมาแล้วผลจากการใช้ slipstream ครับมันจะได้ความเร็วแล้วก็พุ่งขึ้นมาแซง ปิดไม่อยู่อะครับ พอปิดไม่อยู่ครับนี่ครับจังหวะที่แม็กซ์นั้นออกตัวได้ยอดเยี่ยมจริงครับตัดสินใจขึ้นตรงนี้ พอขึ้นมาได้ปุ๊บขนาบเลยครับ สามคันครับแล้วก็ด้านในเนี่ยเดี๋ยวมาดูต่ออีกจังหวะเนี้ยด้านในมีมาอีกนะอีกคันนึงครับจากแม็กลาเรน โอ้โหดาน่าเข้ามาครับสี่คันทีนี้พอหลังจากเสียจังหวะครับ วอลเตอรี่บอตตัสจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามหลักเลยนะถ้าขับเพื่อทีมจริงๆเขาจะต้องเข้ามาให้ลึกสุดๆลึกสุดๆแล้วก็ ทำลายจังหวะครับเบี่ยงดันแม็กซ์เวอร์สแท็พเพนออกไปด้านนอกให้แม็กซ์เนี่ยยอมยก แล้วก็ยกจุดเบรกในการเข้าโค้งเพกแรกเนี่ยให้กับตัวของเขาครับแล้วก็จะทำให้ลูอิสแฮมิลตันขึ้นนำแต่ท้ายที่สุดครับ เกมมันพลิกตรงนี้แหละ กลายเป็นว่าแม็กซ์เวอร์สแท็พเพนครับฉีกขึ้นมา เนี่ยครับ พอขนาบขึ้นมาได้ปุ๊บ วอลเตอรี่บอตตาสยังอยู่ยังอยู่กลางนะไม่พยายามที่จะบีบแม็กซ์ออกไปข้างนอกครับ พอไม่บีบปุ๊บแม็กซ์ก็มาถึงจุดเบรกก่อนครับโอ้โห พอดูดได้ slipstream ขึ้นมาแล้วแซงขึ้นมาเลยครับแล้วกลายเป็นตัวของ บอตตาสเนี่ย ช้าลงไปครับ จุดปลายโค้ง กลายไปเป็นเบรกเร็วครับ เบรกเร็วเสร็จปุ๊บตกไปอยู่อันดับสาม แล้วคนที่ล็อกเข้ามาด้านในครับแม็กลาเรน นั่นก็คือแลนโดนอริสครับ บล็อกเข้ามาแบบนี้เสร็จปุ๊บนี่ครับ แม็กซ์เวอร์สแท็พเพนขึ้นนำครับ พอขึ้นนำได้แบบนี้ด้วยความเร็วของรถแข่ง Red Bull Racing กับการแข่งขันในสนามนี้ด้วยการเป็นสนามที่มี downforce สูงสูงมันเข้าทาง Red Bull ครับ พอฉีกมาปุ๊บ จังหวะนี้ครับ คือถ้าเกิดเนี่ยมันไม่เกิดการชนเข้าด้านในเนี่ยครับรถของแมคลาเรนกับรถของวอลเตอรี่บอตตาสไป แปะกันด้านในที่โค้งหนึ่งเนี่ย ที่เปกด้านในครับ มันก็จะทำให้โอกาสที่ เซอร์จิโอเปเรสยังไม่สามารถขึ้นมาอยู่อันดับที่สามได้อะ ก็จะทำให้วอลเตอรี่บอตตาสกับ ลุยส์แฮมิลตันสามารถที่จะยังกดดันแผนของ Red Bull ได้ แต่ที่ไหนได้ครับจุดเปลี่ยนมันมาอยู่ตรงนี้อีกครับนี่ครับ รถของแมคลาเรนที่อยู่ข้างในครับ แปะเข้าที่ ล้อหลังด้านขวาของวอลเตอรี่บอตตาสครับ พอแปะปุ๊บเป็นไงครับหมุนสิครับโอ้โห บอตตาสครับเคว้งเลยครับแต่กลุ่มหลังเนี่ยกลุ่มหลังเข้ามากันนัวเนียหลายคันเขาไม่ชนกันเลยนะเห็นไหมครับที่ผมวงสีแดงไว้ให้ดู ก็มีทั้งปีแอร์แกสลี่นะครับเฟอร์รารี่ของ เลอแคลร์แล้วก็ด้านในนู่นด้านในนู่นเป็นรถของเอสบันโอคองนะครับ แล้วก็มี คาร์ลอสไซจูเนียร์นะครับ รวมไปถึงยูกิโซโรดะที่อยู่ในวงด้านหลังครับก็ตามมา แต่ว่าจังหวะที่มันเป็น follow through มาครับ นี่ครับแปะตรงนี้ ย้อนให้ดูอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ นี่ครับหมุนครับ แล้ว เซอร์จิโอ เปเรส เลี่ยงออกมาก่อนเลยครับหนีออกมาก่อนตัดหญ้ามาเลยครับโอ้โหเปเรสบอกไม่ไหวไม่ไหวจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมีสิทธิ์น็อกตั้งแต่รอบแรกใน home race ครับ เปเรสตัดสินใจฉีกออกมาครับลัดโค้งวิ่งเลาะหญ้ามาเลยครับ แล้ว บอตตาสหมุนอยู่ตรงนั้นครับเห็นไหมกลุ่มควันเนี่ยครับกลุ่มพลังงานบางอย่างอยู่ตรงนั้นครับ สร้างปัญหามากมายให้ race ครับสนามนี้วอลเตอรี่บอตตาส เคว้งเลยครับแล้วรถของ แอสตันมาตินคันหนึ่งหักหลบไปได้ครับเกือบไม่รอดเหมือนกัน ฟึบ แล้วข้างหลังนัวเนียเลยครับชุลมุนวุ่นวายตรงเนี้ย ทำให้มีรถต้องออกจากแข่งขันไปถึงสองคันครับ เหตุการณ์เป็นไงครับตรงนี้นี่เลยครับเอาพีน เอาพีนคันนี้ครับชนเข้าไปที่คันแรกด้านขวามิกชูมักเกอร์ก่อน แล้วก็ไปดันท้ายครับของยูกิซึโนดะ ลอยเลยครับกระเด็นขึ้นข้างบนน่ะ แล้วก็ท้ายที่สุดครับ นี่คือหลังจากที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วครับ ก็เลยทำให้เกิด safety car ครับ พอ safety car ไปประมาณ สามถึงสี่ รอบครับ กลับมาลุยกันต่อ คือต้องบอกว่าจุดเปลี่ยนมันเป็นจุดเปลี่ยนเดียวเลยนะ จุดเปลี่ยนเดียวของ race ครับคือลูอิสแฮมิลตันเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพยายามเต็มที่แล้วครับมันมันไม่สามารถที่จะเรียก race pace ได้เลย ไม่สามารถที่จะไล่เข้าไปเข้าไปติดแม็กซ์เวอร์สแท็พเพนได้เลยขณะที่เขาเองนะครับ โดนทางด้านของ Mercedes เรียกเข้าไปก่อนด้วยนะเรียกเข้าไปทำ undercut นะครับ พอทำ undercut เนี่ยออกไปปุ๊บก็ยังคงเป็นอันดับที่สองตามหลังแม็กซ์อยู่ ตามหลังทั้งแม็กซ์นะครับแล้วก็ เซอร์จิโอเปเรส แล้วทีม Red Bull Racing ก็เรียกแม็กซ์เวอร์สแท็พเพนเข้ามา พอยืดระยะออกไปได้พอสมควรแล้วครับแม็กซ์เวอร์สแท็พเพนเข้ามาปุ๊บ แม็กซ์เองก็ออกไปอยู่หน้าลูอิสแฮมิลตัน นะครับ จากนั้นก็ลากยาวครับคือช่วงท้ายมีให้ตื่นเต้นเล็กน้อยครับการไล่บี้ของ เซอร์จิโอเปเรสที่จะเอาอันดับสองเพื่อที่จะคว้าชัยชนะแบบ one two ให้กับ Red Bull Racing ครับ ไล่บี้ Mercedes ของลูอิสแฮมิลตันหนักเลยครับช่วงท้ายแต่มันไม่ถึงจุดที่จะสามารถแซงได้ครับไล่เข้าจริงนะครับแต่ไม่ถึงจุดที่สามารถแซงได้เลยดังนั้นเนี่ยก็จบการแข่งขันแบบนี้ครับ แม็กซ์เวอร์สแท็พเพนคว้าชัยชนะในสนามนี้ไปครองครับ คนที่ได้รับเสียงเฮมากกว่าคนที่ชนะก็คือคนที่อยู่ข้างๆครับเชโก้เซอร์โจเปเรสครับนักขับเจ้าถิ่น นี่ครับ เป็นเม็กซิกันคนแรกครับที่สามารถขึ้นโพเดียมได้ในการแข่งขัน ในบ้านเกิดของประเทศของเขาครับก็คือเม็กซิโกนั่นเองครับ ยิ่งใหญ่ครับสนามนี้และนี่คือภาพบนโพเดียมครับโอ้โหแล้ว จังหวะเปิดตัวถ้าใครชมถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยฮือฮามากครับเปิดตัวผู้ชนะในสนามนี้ครับ แม็กซ์ เวอร์สแท็พเพ่นขึ้นมาพร้อมระบบไฮดรอลิกกับรถแข่งของพวกเขาครับ อาร์ บี สิบหก บี ครับขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นมาบนโพเดียมครับฉลองชัยชนะไป ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับลุยส์ แฮมิลตันเองก็บอกว่ายังไงก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับพยายามเต็มที่แล้วนะครับ นี่คือจังหวะช่วงท้ายที่มีการ ฉลองกันบนโพเดียมครับ แฮมิลตันพอจบการแข่งขันก็ค่อนข้างจะ คือเขาก็รับสภาพแหละเพราะว่า ทำเต็มที่แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึง ไล่บี้แม็กซ์ เวอร์สแท็พเพ่นไม่เข้าครับแถมช่วงท้ายโดนเซอร์จิโอ เปเรสมากดดันหนักอีกครับ คือถ้ามองในมุมของแฮมิลตันเนี่ยโดดเดี่ยวมากนะครับโดดเดี่ยวมากเพราะว่าวอลเตอรี่บอตตัสเนี่ยช่วง สามสี่ สนามหลังสุดครับพอประกาศว่าไม่ได้ต่อสัญญากับทีมแล้วเนี่ยวิธีการขับมันเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ทำตามออเดอร์ของทีมมากนักครับ ดังนั้นลุยส์ แฮมิลตันเองก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับช่วงนี้ การแข่งขันเหลือทั้งหมดสี่สนามครับ ก็ต้องมาติดตามกันดูส่วนนี้ครับลูกชายของเซอร์จิโอ เปเรสครับเซอร์จิโอ จูเนียร์ เปเรสครับมาเกาะที่ขอบโพเดียมดู คุณพ่อเขาฉลองแชมป์โลกอ่าฉลองอันดับที่สามครับบนโพเดียมครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของเชโก้รวมไปถึงแม็กซ์ เวอร์สแท็พเพ่นครับขณะที่ลุยส์ แฮมิลตันค่อนข้างจะผิดหวังกับสมรรถนะของรถแข่งนะครับรวมไปถึงรูปแบบของ race ที่มันออกมาแบบนี้แต่ยังไงก็ยังไม่ยอมแพ้ครับสำหรับลุยส์ แฮมิลตัน ทีนี้มาสรุปผลการแข่งขันนิดนึงครับ ก็นี่เลยครับแม็กซ์ เวอร์สแท็พเพ่นคว้าชัยชนะไปครองอันดับที่สองลูอิส แฮมิลตันอันดับที่สามเซอร์จิโอ เปเรสครับนักขับเจ้าถิ่น อันดับที่สี่เป็นของปีแอร์แกสลีย์ครับฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับนักขับชาวฝรั่งเศสจากอัลฟาทาวรีครับอันดับที่ห้าชาลเลอแคลร์ครับอันดับที่หกคาร์ลอสไซครับทั้งชาลเลอแคลร์และก็คาร์ลอสไซเนี่ย ออกมาชื่นชมทีมครับว่าวาง strategic หรือว่าวางแผนการเข้า pit ได้ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับอันดับที่เจ็ดเซบาสเตียนเวทเทลครับแอสตันมาร์ตินครับอันดับที่แปดคีมี่ไลโคเน่นครับโอ้โหมายังไงอัลฟาโรมิโอเรซซิ่งเฟอร์รารี่ครับอันดับที่เก้าเฟร์นันโดอลองโซครับอัลพีนอันดับที่สิบแลนโดนอริสครับ อันดับที่สิบเอ็ดเป็นของอันโตนิโอจิโอวินัชชีครับแดเนียลริคาโดสิบสองเอสเตบานโอคองสิบสามครับแลนสโตสิบสี่ครับวัลเตอรี่บอตตัสเองไล่ไม่ถึงอันดับที่มีแต้มครับแถมช่วงท้ายเนี่ยก็ถูกเรียกเข้า pit มาในช่วงสามรอบสุดท้ายครับทีมสั่งให้ไปชิงเอา fastest lap มาจากแม็กซ์เวอร์สแท็พเพ่นให้ได้ครับแล้วเขาก็ทำได้ครับ ก็ฉกหนึ่งแต้มพิเศษมาจากแม็กซ์ได้ครับ ส่วนนี้ครับคะแนนสะสมหลังจากที่ผ่านการแข่งขันไปทั้งหมด สิบแปด สนามครับ เวอร์สแท็พเพ่นชนะอีกแล้ว ทิ้งห่างลูอิสแฮมิลตันออกไปเป็น สิบเก้า คะแนนแล้วครับ คู่นี้ต้องมาดูครับ เหลืออีก สี่ สนามคะแนนเต็มทั้งหมด หนึ่งร้อย แต้ม ยังมีโอกาสพลิกได้ตลอดเวลานะครับ ใครพลาด ดี เอ็น เอฟ หรือว่าไม่จบการแข่งขันไปเนี่ยก็น่าจะปาดเหงื่อเลยครับ ลูอิสแฮมิลตันก็มี สองร้อยเก้าสิบสามจุดห้า คะแนนนะครับ สนามที่เป็นจุดห้าเนี่ยคือสนามที่ไปดวลกันที่สปาฟรองกอชองนะครับ แล้วฝนตกแข่งไม่ได้ อันดับ สาม วัลเตอรี่บอตตาส หนึ่งร้อยแปดสิบห้า จะเสีย top three เอาอะนะครับ เซอร์จิโอ เปเรสไล่มาแล้วนะครับ เหลือแค่ ยี่สิบ แต้มเองระยะห่าง อันดับ ห้า แลนโด นอริส หก ชาลเลอแคลร์ครับ เจ็ด คาร์ลอส ไซครับ แปด เนี่ยเป็นของแดเนียล ริคีอาโด เก้า ปีแอร์ แกสลีย์ สิบ เฟร์นันโด อลอนโซครับ ส่วนกลุ่มหลังครับก็มีโอคองนะครับ เวทเทล โซ ยูกิ ซูโนดะ จอร์จ รัสเซลครับ จอร์จ รัสเซลปีนี้เก็บแต้มให้กับทีมได้ต่อเนื่องครับ มี สิบหก แต้มแล้วครับ คิมี่ ไรโคเน่นอันดับที่ สิบหก มี สิบ แต้มครับ ฤดูกาลนี้จะเป็นปีสุดท้ายของเขาการแข่งขันฟอร์มูล่าวันครับ ประกาศ retire ไปเรียบร้อยแล้ว ก็ตามด้วยนี่เลยครับ นิโคลัส ลาติฟี จิโอวีนาซี มิกชูมักเกอร์ โรเบิร์ต คูบิซ่า แล้วก็นิกิต้า มาเซปินครับ และนี่ครับอีกหนึ่งสถานการณ์ที่น่าสนใจ Constructor Championship หรือว่าทีมผู้สร้าง Mercedes ตอนนี้ครับโดน Red Bull Racing Honda ไล่เข้ามาเหลือ หนึ่ง แต้มเท่านั้นเองครับ โอ้โห เกมการแข่งขันเนี่ยลุ้นแชมป์โลกทั้งประเภทนักขับ ก็ Red Bull กับเอ่อ Mercedes นะครับ การแข่งขันในประเภท Constructor Championship ก็ Red Bull กับ Mercedes เหมือนกันนะครับ Toto Wolff สนามต่อไปจะมีหน้าเขาโผล่มายิ้มบน leaderboard อย่างนี้หรือเปล่าครับ <laughs> ต้องมาติดตามดูครับ ส่วน Ferrari อยู่อันดับที่ สาม อันดับที่ สี่ แมคลาเรนครับ แมคลาเรนกับ Ferrari เนี่ยคะแนนห่างกันไม่เท่าไหร่ สิบสาม แต้มเท่านั้นเอง โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงยังมีอยู่ อัลพีนอันดับ ห้า ห่างออกไปครับ คะแนนเท่ากันกับอัลฟาทาวรีเลย หนึ่งร้อยหก แต้ม อันดับ เจ็ด ครับ แอสตันมาติน แปด วิลเลียมส์ เก้า อัลฟาโรมิโอ แล้วก็ปิดท้ายด้วยฮาร์สครับ นั่นแหละครับ ก็นั่นเป็นผลการแข่งขันแล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ กับฟอร์มูล่าวันที่จบลงไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ จุดเปลี่ยนจุดเดียวและเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็คือการออกตัวนี่แหละ ช่วงออกตัวเนี่ยแบบอื้อหือคือต้องบอกว่ามันมันเป็นหนึ่งในหนึ่งในสถานการณ์ที่ ค่อนข้างน่าผิดหวังนะถ้า สำหรับ Mercedes เองเนี่ยก็ก็คงจะมองว่าเออ วอลเตอรี่น่าจะช่วยทีมได้ดีกว่านี้ นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วมัน เกมมันก็ออกมาแบบนี้ครับไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปทำอะไรได้แล้วครับวอลเตอรี่บอสตาร์เองเขาก็บอกว่าอืม ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เขาก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกนะครับพอออกตัวพลาดแล้วแถมมันมาเกิดอุบัติเหตุโดนเกี่ยวที่ท้ายอีกครับก็เลยไม่สามารถที่จะช่วยทีมได้ดีกว่านี้ แต่ โตโต้วอฟนะครับโตโต้วอฟเองบอกว่าการที่จะ คว้าชัยชนะที่ Mercedes ที่เม็กซิโกเนี่ยสำหรับ Mercedes มันมันไม่เคยง่ายเลยนะครับไม่เคยง่ายเลย ดังนั้นพวกเขาเองก็ต้องพยายามต่อไปนะครับกับการไล่บี้เพื่อที่จะ ลุ้นแชมป์โลกกับ Red Bull Racing ให้ได้ครับ ก็ต้องดูว่าเมื่อจบฤดูกาลนี้เนี่ย Mercedes จะเสียแชมป์โลกให้กับ Red Bull Racing หรือไม่ครับเพราะว่า พวกเขาเองก็ครองความยิ่งใหญ่บนตารางแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ dominate แชมป์โลกในฟอร์มูล่าวันมาอย่างต่อเนื่องครับ เอ่อโวบอกว่าเขารู้สึกดีใจมากเลยนะที่ทางด้านของวอลเตอรี่บอตตาเนี่ยคว้า pole มาครองได้ นะครับคือค่อนข้างน่าประหลาดใจมากครับ มันทำให้สามารถที่จะครองหัวแถวได้ที่ออโตโดโบเฮอร์มานอสโรดิเกสครับซึ่งเป็นสนามแข่งขันของเม็กซิโกซิตี้ครับ แต่ในการแข่งขันเนี่ย โตโต้วอฟเองก็บอกว่า บอตตัสไม่น่าพลาดแบบนั้นน่ะคือมันเหมือนเปิด เปิดพื้นที่มหาสมุทรให้ เวอร์แซปเพนขึ้นไปแบบนั้นครับมันก็เลยกลายเป็นว่าพอเวอร์แซปเพนแซงผ่านขึ้นไปได้ครับ โอกาสที่ Red Bull Racing จะชนะแล้วก็ปิด job มันก็มีสูงมากครับเพราะว่า โตโต้โวบอกว่าความเร็วของ Red Bull ในสนามนี้ เหนือพวกเขาด้วยซ้ำนะครับในการคว้า pole ไปได้เนี่ยจุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยก็คืออุบัติเหตุของยูกิซึโนดะในในรอบสุดท้ายนะครับ ก็เกมมันออกมาอย่างที่เห็นลุยส์แฮมิลตันเองบอกว่า ยังไม่ยอมแพ้นะครับจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่นะครับในการแข่งขันสนามต่อๆไป เขาเองก็บอกว่า ทำทุกอย่างแล้วนะครับทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วที่เม็กซิโกครับแต่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้เลยว่าทำไมถึงสูญเสียจังหวะในการที่จะ ไล่บี้กับแม็กซ์เวอร์สแท็พเพนได้ครับโดนทิ้งห่างเยอะมากครับคือ ต้องมาดูที่ผลการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันเนี่ย เวลาที่จบของแม็กซ์เวอร์สแท็พเพนนะห่างจากลุยส์แฮมิลตันถึง สิบหกจุด ห้าห้าห้า วินาทีครับ มันมันเป็นเวลาที่ที่แทบไม่น่าเชื่อว่าในฤดูกาลนี้ครับแม็กซ์จะชนะด้วยเวลาขนาดนี้ แล้วมีหลายสนามที่เขา ทำเวลาห่างจากลูอิส แฮมิลตันเยอะมากครับ รวมถึงสนามนี้ด้วยที่ห่างออกไปถึง สิบหกจุดห้าห้าห้า ครับ คะแนนสะสมก็เลยฉีกออกไปอีกครับ เป็น สิบเก้า แต้ม ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูครับ ช่วง สี่ สนามที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ครับสำหรับฟอร์มูล่าวัน คำถามคือ แล้ว Mercedes จะสามารถป้องกันแชมป์โลกได้หรือไม่ เมื่อโมเมนตัมมันเหวี่ยงมาทาง เหวี่ยงมาทางเอ่อ เรดบูลมากขนาดนี้นะครับ ซึ่งผมมองเนี่ยโอ้โหโอกาสที่ โอกาสที่ เรดบูลจะคว้าแชมป์โลก ในฤดูกาลเนี้ยเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวมาดูครับว่าการแข่งขันสนามต่อไปที่ จะมีขึ้นที่บราซิลเนี่ย เกมมันจะออกมาแบบไหนครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.